ไม่ มันไม่ตอบ มันปฏิเสธไม่ได้
แอปเปิลครับ แอปเปิล วันนี้ 2 องศาครับ ยังตัดไม่ได้ครับ แอปเปิลจะแตกครับ รอแดดออกสักพักครับ ถึงจะตัดแอปเปิลได้ แดดยังไม่ออก อุณหภูมิวันนี้ 2 องศาครับ แอปเปิลจะแตก มือโดนไม่ได้ครับ เลยยังไม่ได้ตัด วันนี้เราอยู่ป่าแอปเปิลครับ
เดี๋ยวพอเขาไปสั่ง เขาจะวิ่งหน้าวิ่งหลังเขาก็มอง